ดี สวัสดีครับผม ผมร้านมีดช่างจันเนาะ นะครับสำหรับคนที่ อ่า อยากเริ่มต้นอาชีพเนาะแล้วก็ ว่าอ่าจะทำอาชีพไหนดีอย่างนี้นะครับ อ่าสิ่งหนึ่งเนาะที่ อ่าจุดเริ่มต้นของผมนะครับนะครับ ก็คือ มีดมันสามารถอย่างสมมุติว่าเรามีเวลาหลังเลิกงานนะนะครับ แล้วก็อาจจะซื้อมีดมา ในราคาละ สองถึงสามร้อย บาทก็ได้ นะครับ แล้วเราเพิ่มเราเพิ่ม เราเพิ่ม ความเป็นความเป็นตัวตนของเราความความเป็น artist ของเราความมีเสน่ห์ของเราอย่างเครื่องมือของผมเนี่ยดูง่ายๆเลยต้นมะม่วงเก่าอย่างเงี้ยก็เอาค้อนอะไรมาใส่ไว้นะครับ สิ่งที่มันจำเป็นที่จะต้องใช้เนี่ย นะครับ ตัวรถถังที่เอาไว้ สำหรับปรับผิวไม้เนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ ถ้าไม่มีถ้าไม่มีก็ใช้ตัว ลูกหมูนะครับ ลูกหมูถ้าถ้าทุนไม่มีเนาะก็ใช้ลูกหมูตัวละแค่ประมาณ สองถึงสามร้อย บาทใน Shopee ก็ได้นะก็พยายามมาเก็บผิวนะครับ ในการไล่เบอร์กระดาษทรายในการทำผิวของตัวมีดและเพิ่มความ artist ของตัวมีด แต่อย่าให้ตัวใบมีดมันร้อนเนาะนะครับ อย่าให้ตัวใบมีดมันร้อนพยายามจุ่มน้ำแล้วก็ปัดเก็บงานจะทำผิวเราจะใส่ความเป็น art อะไรตรงไหนของมันก็ได้เนาะ อ่ามันสามารถเพิ่มมูลค่าอย่างน้อยนะครับสองร้อยบาทก็ถือว่าลองคิดง่ายๆว่าทำงานวันละสามร้อยห้าสิบบาทขั้นต่ำนะครับเราทำ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแล้วเราขายแล้วได้กำไรสองร้อยบาทนะครับมันก็เป็นเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงจุดเริ่มต้นอย่างง่ายเนาะนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างพวกนี้มันก่อเกิดอาชีพนะครับก็ นะครับอ่าตัวนี้เป็นตัวที่ดีเนาะไม่ต้องไปซื้อเครื่อง สองถึงสาม หมื่นนะครับแต่การทำงานที่เนี้ยบกว่าเดิมหรือปริมาณมากกว่าเดิมก็อาจจะพัฒนาเครื่องที่มันดีกว่าเดิมนะครับก็อ่าถาม อย่างเครื่องตัวนี้ เครื่องตัวนี้จำเป็นไหม เครื่องตัวนี้ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับอ่าถามว่าใช้ในการปัดเงา ก็จะเป็นตัวนี้ อาจะใช้ไอ้ตัวนี้ปัดเงา มันอ่าถามว่าเราเราต้นทุนน้อยเนี่ยไม่ไม่จำเป็นต้องถึงตัวนี้ก็ได้ เราจะใช้ลูกหมูก็ได้นะครับ มันจะมีใบขัดสกอตไบรท์อยู่นะครับไอ้พวกใบขัดสกอตไบรท์เนี่ยเก็บงานปัดเงาก็ได้ใช้ลูกหมูเอา ตัวนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้ แต่การเก็บผิวที่ดีเนี่ยจะทำให้มันดีก็ถ้ามีไอ้ตัวรถถังอย่างเงี้ยใช้ตัวรถถังในการขัดไอ้เครื่องขัดไม้เนี่ย ปากกาจับงานจำเป็นนะครับก็ใน Shopee มันมีขายอยู่ตัวห้าหกร้อยนะครับก็ใช้ประมาณอ่าตัว สามนิ้วสี่นิ้วห้านิ้วหกนิ้วอยู่ประมาณนี้ประมาณสามนิ้วขึ้นไปเนาะอย่าก็คือถ้าเล็กกว่านั้นมันจะยากหน่อยนะนะครับก็ ขอให้ให้ทุกคนมีอาชีพเนาะ